สวัสดีทุกคนในตอนดึกกันด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะผมก็ อย่างที่บอกแหละทุกคนในวันนี้นะครับผมก็ ว่าคอมพิวเตอร์ผม ที่ใช้อัดคลิปในปัจจุบันคืออะไร คือสุดท้ายแล้วคือผมก็ต้องวน loop มาใช้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้เหมือนเดิมนะซึ่งสเปคมันต่ำมากนะครับนะCPU FX 6300 นะครับ การ์ดจอ 750 RAM 8 GB DDR3 นะครับเนี่ย bus 1333 นะ ก็ถือว่า ค่อนข้างจะกินสเปคเลยทีเดียว ผมขออนุญาตเล่นแค่หมาป่าเดียวดายแล้วกันนะครับ เอาตามจริงคอมผมก็ไม่ไหวหรอกทุกคน ก็เร็วๆนี้อาจจะมีแผนอัพคอมอยู่ จะเอา CPU เป็นหลักนะ เพราะว่าพวกโปรแกรมจำลอง90%คือมันกิน CPU นะครับ เปิดมาก็ไม่โดนหัวเลย frame rate นะครับ ก็จะอยู่ที่ 80 เฟรมนะ อันนี้คือผมใช้โปรแกรมเนี่ยครับผม MSI เวอร์ชัน5.12 ก็คือเป็นเวอร์ชันไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันใหม่ล่าสุดหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าผมโหลดมาจาก เว็บ Google โดยตรงเลยนะครับ ไม่ได้ root อะไรทั้งสิ้นนะ ก็คือ สเปคนี้ถามว่าพอเล่นได้ไหมผม ไม่แนะนำอ่ะ เห็นไหมตั้งไอวอลยังเอ๋อเลย เห็นไหม frame rate ก็จะ drop นะบาง คือ frame rate อ่ะมันจะ drop ช่วงที่เรายิงหัวได้ช่วงที่เรา บวกนะก็คือ fight ใหญ่อ่ะก็คือ ศัตรูอยู่ข้างหน้าแล้วก็คือบวกกันแบบ fight ใหญ่เลยทุกคน ก็ frame rate อยู่ที่ประมาณ70เฟรมนะ คือเมื่อก่อนผมใช้ถ้าใครทันนะครับย้ำนะว่าถ้าใครทันเนี่ยผมสมัยนั้นผมจะใช้ AMD FX 4300 ซึ่งเทอร์โบมันจะอยู่ที่4 ประมาณ 3.8 จิกนะ แต่ในรอบนี้ก็คือเทอร์โบ 3.6 จิกนะครับ แล้วก็6 core 6 thread แต่ผมมองว่า FX 4300 น่าจะ เร็วแรงสุดๆละผมคิดว่าในปัจจุบันนะครับ ถ้าสำหรับคนงบน้อยประมาณนั้นนะ อุ้ยคมยังวะ วันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูด้วยนะครับแล้วก็ให้ทุกคนเน้น frame rate เป็นหลักนะผมย้ำเลยผมก็เล่นไม่เก่งนะฮะ นี่คือเพิ่งกลับมาเล่นนะเนี่ย นี่กูตาย โดนฟุกเข้าหัว snipe จักรยาน snipe เยส snipe ว่ะ ช่อง NDPP ไหมนี่วัดกันเลยไปน้อง ไม่ตายอีก <laughs> เขาแอคผมก่อนนะทุกคน frame rate เมื่อกี้ผมไม่ได้ คือผมอยากให้ทุกคนเน้น frame rate เป็นหลักนะ ไหวเปล่าจานสไนจักรยานโอเคเขาขึ้นบนผมก็จะขึ้นบนนะครับ ประเด็นคือผมลากหัวไม่โดนอีก เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้เขาไม่โดนระเบิดผมได้ไง โอ้โห วัดหัวกันเปล่า มันแรงยัง ก็ สามารถ กอคลิปไปดูก็ได้นะ คือไม่จำเป็นต้องดูผมจบคลิปก็ได้นะท่านผู้ชม และสำหรับใครที่บอกผมว่าผมเลิกทำ YouTube นะ ผมก็ดูก่อนเลยว่าคอมผมจะโอเคไหม หลักๆผมทำ YouTube บนคอมไงทุกคน คือในช่วงนี้นะ เดาๆว่าผมเขาน่าจะอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า อ๋อ ไปแล้วจ้า โอ้ ผมไม่ได้เล่นบิต2นะเนี่ยผมเล่นบิตหมื่นนะทุกคน มันยังหน่วงได้ขนาดเนี้ย แล้วเขาตั้งอะไรอะ วัดกันเป้าจาน แดง โอ้ชิบหายแล้วสูญเสียทรัพยากรไปส่วนหนึ่ง โอ้คลิป ผมต้องรีบปิดสกอร์หรือเปล่า ทุกคนว่าผมทำได้ไหมแต่กูดูทรงแล้วกูทำไม่น่าได้วะ ไอ้บอลกดไม่ติด มันหน่วงด้วยนะทุกคน คือผมไม่แนะนำนะ คือมันหน่วงมากอะสเปคนี้ผมไม่แนะนำนะ แล้วผมจะทำคลิปเป็นครั้งสุดท้ายด้วย ผมเล่นชัวร์ดีกว่า ผมรออยู่นี่แล้วกัน กูว่าไม่ต้องรอละ วัดกันเลยเนี่ย วัดกันเลย วัดกันเลย คลิปนี้ผม GAMEMODE ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ